สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราก็มาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กับ KruNucharin หลักบ้าน ในวันนี้นะคะ ถ้าให้นักเรียนนึกถึง ลูกบอล นะคะลูกฟุตบอล ลูกเทนนิสนะคะนึกถึง ปากแก้วนะคะนึกถึงปากกระป๋อง พอนึกถึงสิ่งของต่างๆเหล่านี้ เราจะนึกถึงรูปหนึ่งรูปนั่นก็คือรูปวงกลม ถูกไหมคะดังนั้นเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือส่วนต่างๆของวงกลม นะคะเนื้อหาจะเป็นยังไงเรามาทำความรู้จักกับวงกลมกันก่อน ทบทวนนะคะวงกลมเนี่ย จะเป็นรูปปิด นะคะวงกลมจะเป็นรูปปิด ซึ่งจุดทุกจุดที่อยู่บนเส้นโค้งนะคะจะมีระยะห่างจากจุดตรึงเนี่ยเท่ากันทุกจุดนักเรียนดูรูปภาพตามนะคะจุดที่อยู่บนเส้นโค้งเขามีลูกศรให้นะคะ2จุดเนี้ย นะคะจะเป็นจุดที่อยู่บนเส้นโค้ง และ จุดที่อยู่ตรงกลางนะคะจุดที่อยู่ตรงกลางจุดเนี้ย นั่นก็คือเป็นจุดตรึง นะเป็นจุดตรึง ซึ่งเขากล่าวว่า จุดที่อยู่บนเส้นโค้งทุกๆจุดนะคะถ้าเรามาวาดเพิ่มนะคะ ต่อให้มีกี่จุดก็ตามนะคะจุดที่อยู่บนเส้นโค้งเหล่านี้จะมีระยะห่างจากจุดตรึงเท่ากันทุกจุด นะคะจะมีระยะห่าง จากจุดตรึงเท่ากันทุกจุด และ จุดตรึงนะคะจุดตรึงก็คือจุดที่อยู่ตรงกลางนะจุดตรึงคือจุดที่อยู่ตรงกลาง จุดตรึงจุดนี้เราเรียกว่าจุดศูนย์กลางของวงกลม จุดศูนย์กลางของวงกลมนะคะเราก็ได้รู้จักคร่าวๆเนาะได้รู้จักรูปวงกลมคร่าวๆทีนี้ เราก็มาดูส่วนประกอบของวงกลมนะคะส่วนประกอบของวงกลมเนี่ยจะมีอะไรบ้างนักเรียนดูรูปภาพตาม ก่อนอื่นเลยจาก หน้าเมื่อกี้นะคะ เรารู้แล้วว่าจุดที่อยู่ตรงกลางจุดเนี้ย นะคะ ที่เราเรียกว่าจุดตรึง ซึ่งเราสามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือจุดศูนย์กลาง นะคะจุดที่อยู่ตรงกลางเรียกว่าจุดศูนย์กลาง ชื่อคล้ายๆกันนะคะจุดอยู่กลางเรียกว่าจุดศูนย์กลาง ต่อมานะคะเรามาดูเส้นที่เขาตัด นะคะเส้นที่ตัดผ่านจุดศูนย์กลาง นะคือเส้นนี้นะคะ เส้นที่ ตัดผ่านจุดศูนย์กลาง หรือเราจะพูดได้ว่า จากจุด บนเส้นโค้งฝั่งหนึ่ง ผ่านจุดศูนย์กลางแล้วไปหาจุดที่อยู่บนเส้นโค้งอีกฝั่งหนึ่ง เส้นนี้แหละค่ะเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง นะคะวิธีสังเกตหรือวิธีจำเทคนิคในการจำนะคะเส้นนี้มันจะผ่านจุดศูนย์กลางเขาก็เลยเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง เห็นไหมคะชื่อเหมือนกัน นะชื่อคล้ายๆเส้นที่มันตัดผ่านจุดศูนย์กลางเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง นะคะเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือเส้นนี้ นะต่อมา เส้น ที่ มีรัศมีจาก จุด ที่อยู่บนเส้นโค้งมาหาจุดศูนย์กลางนะคะมันแค่มาหาจุดศูนย์กลางมันไม่ได้ผ่าน นะคะมันมาแค่ครึ่งเดียว นะก็คือเส้นนี้นะคะมันมาแค่ครึ่งเดียว เราเรียกว่ารัศมี นะคะเราเรียกว่ารัศมี นะ ดังนั้นรัศมีกับเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เหมือนกันนะคะรัศมีเนี่ย มันแค่ครึ่งเดียวมันจาก เส้นโค้งมาหาจุดศูนย์กลางมันไม่ได้ผ่านแต่เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะมันจากฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งเลยคือมันวิ่งผ่านจุดศูนย์กลางไปเลย นะคะจุดที่อยู่ตรงกลางเรียกว่าจุดศูนย์กลาง และส่วนประกอบนะคะสุดท้ายของวงกลมนั่นคือเส้นรอบวง เส้นรอบวงนะคะก็คือ เส้นของวงกลม นะเส้นของวงกลม หรือถ้าใช้เป็นภาษาพูดง่ายๆคือเส้นที่เราวาดให้มันเป็นวงกลมเนี่ย นะคะอันนี้แหละก็คือเส้นรอบวง ทีนี้เมื่อเราทราบส่วนประกอบนะคะทราบส่วนต่างๆของวงกลมแล้ว เราก็จะได้ข้อสรุปว่า ในวงกลมเนี่ย เราสามารถมีเส้นผ่านศูนย์กลางได้หลายเส้น นะคะ จากตัวอย่างนี้ เราจะเห็นเส้นผ่านศูนย์กลางเส้นเดียวถูกไหมคะ แต่ถ้านักเรียนลองไปปฏิบัติกิจกรรม นะคะสมมุติว่าเราไปตัดกระดาษเป็นรูปวงกลม แล้วนักเรียนลองพับครึ่งกระดาษนะพับครึ่งพับครึ่ง ให้มันได้หลายๆหลายๆแกน เราจะเห็นว่าเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ย สามารถมีได้หลายเส้น นะเส้นผ่านศูนย์กลางสามารถมีได้หลายเส้น เห็นไหม เส้นผ่านศูนย์กลางสามารถมีได้หลายเส้นนะคะ และนอกจากเส้นผ่านศูนย์กลางมีได้หลายเส้นแล้ว รัศมีเองก็มีได้หลายเส้นเช่นกัน นะคะจากตัวอย่างมันคือเส้นนี้ถูกไหมคะ ทีนี้ถ้าคุณครูลองวาดรัศมีนะคะจากเส้นรอบวงเข้าไปหาจุดศูนย์กลาง อันนี้ก็อีกหนึ่งเส้น นะคะ จากจุดนี้เข้าไปหาจุดศูนย์กลางอันนี้ก็อีกหนึ่งเส้น อันนี้ก็วาดได้อีกหนึ่งเส้นเห็นไหมคะว่าเราสามารถ วาดรัศมีได้หลายเส้นเลย นะคะดังนั้นสรุปได้ว่าเส้นผ่านศูนย์กลางกับรัศมีในวงกลมแค่หนึ่งวงเนี่ย สามารถมีได้หลายเส้น นะคะเส้นผ่านศูนย์กลางกับรัศมีสามารถมีได้หลายเส้นและ เส้นผ่านศูนย์กลางทุกเส้นจะยาวเท่ากัน นะคะ รัศมีทุกเส้นก็จะยาวเท่ากัน และ ระหว่างเส้นผ่านศูนย์กลางกับรัศมีเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กัน นั่นคือ เส้นผ่านศูนย์กลางจะยาวเป็น2เท่าของรัศมี หรือกล่าวในทางกลับกันก็คือรัศมีเนี่ยมีความยาวเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง นะคะเศษ1ส่วน2ก็คือครึ่งถูกไหมคะเราเรียนผ่านมาแล้วเรื่องเศษส่วน ดังนั้น ถ้านักเรียนมองรูปภาพนะคะสมมุติว่า คุณครูให้สีส้มเนี่ยเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางคือเส้นจากตัวอย่างเนาะ สมมุติว่าเส้นผ่านศูนย์กลางเส้นนี้ยาว4เซนติเมตร แสดงว่ารัศมีนะคะรัศมีเส้นนี้เนี่ย นะคะ จะยาว2เซนติเมตร นะคะรัศมีจะยาวเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง นะถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางยาว4รัศมีจะยาว2ถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางยาว6รัศมีจะยาว3อันนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเส้นผ่านศูนย์กลางกับรัศมีในวงกลม1รูป นะคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างการเรียกชื่อวงกลมแล้วก็ส่วนต่างๆของวงกลม นะคะ การเรียกชื่อวงกลมจะเรียกตามจุดศูนย์กลาง จะเรียกตามชื่อจุดศูนย์กลางอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะจุดศูนย์กลางเขามีชื่อว่าจุดก ดังนั้นวงกลมนี้นะคะจะเรียกว่าวงกลมก เห็นไหมคะจุดศูนย์กลาง นะคะจุดศูนย์กลางคือจุดก ดังนั้นวงกลมนี้เรียกว่าวงกลมก ต่อมานะคะ ต่อมาวงกลมนี้มีรัศมีอยู่3เส้น รัศมี3เส้นนะคะ เส้นที่1คือส่วนของเส้นตรงกข รัศมีจะยาวจากเส้นรอบวงมาหาจุดศูนย์กลาง นะคะ ดังนั้น ส่วนของเส้นตรงกขก็คือ เส้นนี้ค่ะ คือเส้นนี้นะ คะกข อันนี้คือรัศมีครูใช้อักษรย่อรอเรือเนาะรัศมีเส้นที่1ต่อมาส่วนของเส้นตรงกงนะคะคือเส้นนี้ เส้นนี้เป็นรัศมีเส้นที่2นะคะและส่วนของเส้นตรงกค นะคะจากกมาหาค เส้นนี้จะเป็นรัศมีเส้นที่3ดังนั้นรูปวงกลมรูปนี้มีรัศมี3เส้นคือส่วนของเส้นตรงกข ส่วนของเส้นตรงกงและส่วนของเส้นตรงกค ต่อมาเราได้รัศมีครบแล้วนะคะมาที่เส้นผ่านศูนย์กลางบ้าง เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยจะต้องผ่านจุดศูนย์กลางไปนะคะพูดง่ายๆว่าอยู่เส้นรอบวงฝั่งหนึ่งแล้วมันวิ่งผ่านจุดศูนย์กลางไปหาเส้นรอบวงอีกฝั่งหนึ่งดังนั้นจากรูปนี้แน่นอนว่าเป็นส่วนของเส้นตรงขอคอ นะคะเส้นไหนเอ่ยก็คือเส้นนี้ค่ะ เห็นไหมคะมันวิ่งผ่านจุดศูนย์กลางมันวิ่งผ่านจุดก นะคะส่วนของเส้นตรงขอคอคือเส้นนี้ ดังนั้นส่วนของเส้นตรงขอคอเนี่ยจะเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง นะข้อนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางแค่1เส้นนะคะแต่ถ้าสมมุติว่า คุณครูวาดรูปเพิ่ม ถ้าคุณครูวาดรูปเพิ่มแบบนี้แสดงว่ารูปนี้จะมีเส้นผ่านศูนย์กลาง2เส้น นั่นคือส่วนของเส้นตรงขอคอ และส่วนของเส้นตรง จอฉอ ถูกไหมคะ ส่วนของเส้นตรงจอฉอคือมันผ่านจุดกอมันผ่านจุดศูนย์กลาง โอเคนะคะเข้าใจนะ อ่ะมาถึงแบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า81กับหน้า82นะคะไม่ต้องเขียนโจทย์ไม่ต้องวาดรูปนะคะให้นักเรียนเขียนแค่คำตอบลงในสมุดก็พอนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบในเรื่องส่วนต่างๆของวงกลมไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนมากๆค่ะ